เป็นมอเตอร์ X11 หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ยี่ห้อนะครับผมก็2เที่ยวบินนะครับหว่านปุ๋ยได้ถึง 3 เที่ยวบินเลยนะครับเป็นหน้าทอ 7 นิ้วนะครับ 10 นิ้วนั่นมันของเฮีย อะไรครับอะไรครับอะไรหัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สาวกของ NacDrone นะครับมากันได้เลยนะครับสำหรับ NacDrone นะครับผมรุ่นนี้น่าจะรอกันมาข้ามปีกันแล้วนะครับของค่าย NacDrone ที่พัฒนาตัวนี้นะครับผมถามว่าเฮียขายของ ค่ายไหนบ้างนะครับผมหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ยี่ห้อนะครับผมก็จะเป็น BB Drone NacDrone แล้วก็ DJI นะครับผมประมาณ 3 ยี่ห้อนี้นะครับผมสำหรับรุ่น NacDrone Easy 30 Plus นะครับผมมีทั้งหมด 4 มอเตอร์นะครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์ X11 เลยนะครับผมกับฟังก์ชันการล็อกแขนที่ง่ายขึ้นนะครับผมเป็นการล็อกแขนที่มี safety นะครับตัวนี้เห็นไหมครับผมสามารถ safety ได้นะครับผมล็อก งับ แล้วก็ล็อกเอาไว้ด้วยนะครับผมระบบน้ำที่มีตาชั่งบอกปริมาตรน้ำคงเหลือในถังได้แล้วนะครับผมมาพร้อมกับเรดาร์กันชนนะครับผมเรดาร์กันชนนะครับเรดาร์ภาคพื้นกล้องที่สามารถ move ขึ้น move ลงได้ด้วยนะครับมีไฟหน้าเสริมมาให้แบบสว่างสว่างให้ด้วยนะครับผมเป็นไงครับกับแบตกี่เซลล์ครับผมแบต14 เซลล์ 20,000 มิลลิแอมนะครับผมสามารถบินน้ำ 20 ลิตรได้ถึง 2 เที่ยวบินนะครับเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาไป ทำในทุ่งนาให้ดูเลยนะครับว่าบินได้จริงหรือเปล่า 2 เที่ยวบินนะครับหว่านปุ๋ยได้ถึง 3 เที่ยวบินเลยนะครับผม มากับ ชุดชาร์จของเขานะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมสามารถชาร์จได้ไวมากนะครับชุดชาร์จเป็นของแท็กทูเป็นระบบปั๊มน้ำคู่มีตัวกรองอะไรเรียบร้อยนะครับระบบการเสียบแบตเตอรี่นะครับผมมีช่องล็อกแน่นหนาเลยนะครับผมมากับระบบถังหว่านนะครับตัวนี้ระบบถังหว่านก็ถอดสายชุดพ่นยาออกนะครับแล้วก็ต่อสายตัวถังหว่านเข้าไปได้แบบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องมานั่งถอดถังไอยกโครงอะไรเหมือนรุ่นเก่าๆกันแล้วนะครับผมเป็นไงครับผมตัวนี้ เป็นน้ำจิ้มแต่บอกว่า โดรนไทยอ่ะ อยากได้กล้องชัดๆเดี๋ยวเอาให้ดูมากับรีโมทตัวมาใหม่แบบนี้เลยนะครับผมหน้าจอ 10 นิ้วครึ่ง มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ว่าทำงานง่าย ๆนะครับ สับเข้าระบบ GPS สับเข้าระบบ Stabilize นะเพิ่มอันนี้move กล้องนะครับพ่นยานะครับผมถ่ายภาพนะครับ แล้วก็เปิดเรดาร์กันชนเรดาร์พื้นนะครับผมเรียกกับจุด home ได้เลยนะครับผมเป็นไงครับผมมากันแบบครบๆกันแบบนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าอันนี้ฟังก์ชันของเขานะครับ แอปที่ด้านหน้านะครับผมเป็นแอปที่ทันสมัยแล้วนะครับผมสามารถคำนวณพื้นที่ไร่ต่อลิตรมาได้แล้วนะครับผมไม่ขี้เหร่แล้วนะครับ ราคาชุดเริ่มต้นของเขานะครับผมตัวลำโดรนพร้อมกับรีโมทนะครับ แบตเตอรี่ 20,000 มิลลิแอม2ก้อนนะครับผมแท่นชาร์จแท็กทูอีกหนึ่งนะครับผมยังไม่พอ ถังหว่านเอาไปอีกหนึ่งใบนะครับ ถังหว่านสามารถบรรจุได้ถึง 30 กิโลนะครับผมใส่ได้กับตัวลำชุดนี้นะครับผมชุดเริ่มต้นชุดนี้ราคาสตาร์ทอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับผมจบหรือยังราคาตัวนี้ได้แค่นี้พอไหม ยังไม่พอนะครับ ยังมีประกันภัยให้อีกนะครับผมประกันวงเงินอยู่ที่ 110,000 บาทนะครับผมของทิพยะประกันภัยหน้าจอรีโมทอันนี้เฮียบอกผิดนะครับ เป็นหน้าจอ7 นิ้วนะครับ10 นิ้วนะมันของเฮียเฮียสับสนกับของเฮียนะของเฮียว่าประมาณ10 นิ้ว <laughs> เพราะเฮียไม่ได้เป็นคนพิการเฮียมี10 นิ้ว <laughs> ลองดูนะครับผมเสียบแบตเตอรี่เข้าไป ปั๊บ กด เปิดแบตนะครับผม ถ้าตัวลำถึงทำงานนะครับผมเป็นไงครับผมแสงสีของแต่ละESC หมายความว่าจังไหนวะพี่เค มันมีสีเขียวกับสีแดง
พอดีไม่ได้ปรับสีครับ
ไม่ได้ปรับสีนะครับผมอันนี้เลียวกันเลยจริง ๆ เลยนะครับตามจริงต้องเป็นสีแดงด้านหน้านะครับ สีเขียวด้านหลัง เพราะว่าสีแดงหมายถึงอันตรายนะครับ ถ้าเอาด้านหน้าเข้ามานักบินอาจจะหลงมือได้รีเลย์ไหมรีเลย์ไหมเดี๋ยวนะผมยกมือขึ้นปั๊บกล้องต้องมาเลยหนึ่งสอง แป๊บอันน่ะปั๊บอันน่ะปั๊บนะครับแสงสีเสียงสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับผม โอ้โห สว่างจ้า ช่างแสบตาซะเหลือเกิน นี่ดูยันท้องลำอ่ะ อ๋อมาครับผม ดูภาคพื้นเฮ้ยถึงคณะหรือเปล่าวะ นี่เป็นไงครับผมครอบกล้องมีมาให้พร้อมนะครับผมเราแค่ติดสติกเกอร์ไอใสเอาไว้นะครับผมกันปุ๋ยกันยา พอมันเริ่มเหลืองเราก็เอาออกเลยนะครับผมทีนี้ก็กดเข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับ ก็จะมีตัวรีโมทตัวโดรนว่าเราจะเปิดทำงานอะไรบ้างนะครับ ชุดสเปรย์ชุดเรดาร์อะไรอย่างนี้นะครับ อยากดูรอบชาร์จแบตเตอรี่หัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
มันมีอะรอดชาร์จแบตมีให้ด้วยว่าเซลล์แต่ละเซลล์เป็นเซลล์แบบไหน เรียกเก็บไปแล้วเท่าไหร่ กระแสอุณหภูมิเท่าไหร่ เฮ้ยพอไหมกับโดรนเกษตรที่จะไปใช้ในนาข้าวในพืชไร่ในพืชสวน เพียงพอไหมครับผมง่ายพอไหมครับผมภาษาไทยอ่านได้ไหมครับผมเป็นไงครับผมนะฮะ
เท่าไหร่
จบไหมครับอย่างนี้นะครับผม ยังพอเป็นหนึ่งในตัวเลือกของนักบินได้ไหมครับผมนะฮะ นะครับผมเอามาให้ดูกันแล้วนะครับ อยากจะดูกันว่าของค่าย NacDrone เป็นยังไงก็จัดให้แล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเขาเลยนะครับสาขาเยอะแยะเลยนะครับผมถ้าอยู่จังหวัดไหนอยากจะซื้อโดรนรุ่นไหน
ก็มีผม
อยากจะขอคำแนะนำรุ่นไหนโทรมาได้นะครับ สายตรงถึงเฮียเบิ้ลเลยนะครับผมเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้เลยนะครับผมหรือว่าตัวนู้นก็ได้นะครับผมสาขาไหนใกล้จังหวัดไหนผมก็จะบอกนะครับ ก็ตั้งแต่ตอนซื้อแล้วนะครับ ว่าจะเข้าซ่อมบำรุงที่ไหนได้บ้างนะครับผมอย่างนี้ก็จะเป็นตัวเลือกว่านักบินจะ ตัดสินใจใช้ โดรนของค่ายเฮียเบิ้ลบินโดรนหรือเปล่านะครับผมเนาะนี่ก็บริการกันเต็มที่เลยนะครับหรือว่าใครอยากจะมาเป็นพันธมิตรกับเฮียเบิ้ลบินโดรนสามารถโทรสายตรงมาได้เลยนะครับผมว่าผมขอซ่อมโดรนได้เป็นร้านจำหน่ายโดรนหรืออะไรอย่างนี้เนาะเรามาร่วมกันนะครับผมขายแล้วเปิดช่องทางการขายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผมเราก็จะได้ อยู่ด้วยกันกันแบบเอาโหขายแบบมีความสุขกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามคอนเทนต์ และโปรโมชั่นดีๆ ได้ที่ Facebook เฮียเบิ้ลโดรนเกษตร เพจ Facebook โดรนพ่นยาโดรนเกษตรประเทศไทย โดยเฮียเบิ้ลบินโดรน Line 0814488668 YouTube เฮียเบิ้ลบินโดรน และ TikTok เฮียเบิ้ลบินโดรนกันด้วยนะคะ